อ้าวดูสิครับเพื่อนๆเราจะมาเปิดกล่องของเล่นกันครับ กับเจ้าเป็ดตัวนี้คือเจ้าเป็ดน้อยแสนน่ารักเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ มันก็จะวิ่ง แบบชนถอยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีเจ้ารถ รถตัวนี้ด้วย โอ้มีไฟที่ล้อด้วย อ่าโอเคตัวต่อไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม และก็เจ้าไดโนเสาร์แบบติดปีก ม้ายูนิคอร์นแบบชนถอย ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าแรปเตอร์ สีชมพู ดูสิครับโอ้ย อ่าดูตัวไหนต่อดี ม้าโพนี่ครับม้าโพนี่ โพนี่สีชมพู นี่เด็กขับมอเตอร์ไซค์ครับ
All right, ladies and gentlemen, that was very good. We are going to the working one more time. One more time. Two, three, four, and.
โอ้ นี่ปู ปูวิ่งปูวิ่ง เออโอเคเท่านี้นะครับบ๊ายบาย